สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาจิ้มสลามให้ดูนะคะอาจิ้มสลามก็ต้องรู้ถึง ใน คลิปที่บอกว่าจิ้ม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 สลามกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นจิ้มจิ้มจิ้มสลาม Ep 2 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อโยเกิร์ตนะคะ โอเคค่ะ สูตรนี้นะคะถ้า คลิปนี้นะคะครบร้อยไลค์เมื่อไหร่ก็จะมาสอนทำกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ค่ะก็จบไปแล้วกับคลิปจิ้มจิ้มจิ้มสลามกัน Ep 2 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย